สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงคานไถนะครับ อ่าขอ แก้ชื่อก่อนนะครับ คลิปที่แล้วผมเรียกว่าขาไถนะครับ จริงๆไปค้นเอกสารมานะครับ เพิ่งรู้นะครับว่าเขาเรียกว่าคานไถ คานไถคืออุปกรณ์ที่ ใช้ยึดระหว่างข้างหลังของใบผานนะครับ เข้ากับโครงไถที่อยู่ข้างบนนะครับ เรียกว่าคานไถอ่าผมก็เรียกขาไถขาไถมาตลอดนะครับ อันนี้ข้อมูลอ้างอิงจาก น่าจะเป็นเอกสารประกอบการสอนนะครับของ พี แคท ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ตอนแรกก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นของสถาบันไหน เพราะว่าไม่ได้ระบุชื่อคนสอนไม่ได้ระบุสถาบันนะครับ ก็ไปค้นใน Google นี่แหละเอา พี แคท ไปค้นนะครับ ก็เลยเจออ่าเป็นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่นะครับ ก็ คงจะอยู่จังหวัดแพร่นะครับ ดูจากชื่ออ่าก็ขออนุญาตใช้เป็นเอกสารอ้างอิงในการเรียกชื่อ และก็ในการอ่านประกอบอื่นๆก็แล้วกันนะครับ ในเอกสารก็จะอธิบายถึง ลักษณะของผานหัวหมูนะครับ ส่วนประกอบชื่อเรียกอะไรครบเลยนะครับเป็นใบความรู้ประกอบการสอนของอาจารย์นะครับ ก็ไม่รู้ชื่ออาจารย์เหมือนกันนะครับ ไม่ได้บอกไว้ในเอกสาร ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ค้นจาก Google เลยแล้วกันนะครับ เข้า Google พิมพ์ไถหัวหมูต่อด้วย พี ดี เอฟ นะครับ ก็จะมีให้โหลดอ่านนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับใช้อ้างอิงได้นะครับตามที่เกริ่นไว้นะครับ วันนี้จะพามาดูคานไถดูอย่างเดียวนะครับ ยังไม่วิเคราะห์ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ จะดูแล้วก็ จำแนกประเภทให้เฉยๆนะครับ ไปไล่ดูของชาวบ้านเขานะครับ ว่าเขาทำยังไงบ้างก็จะไล่จากของต่างประเทศเลยแล้วกันนะครับ จากของบริษัทใหญ่ๆฮิตๆที่เขามีการพัฒนาปรับปรุงมาโดยตลอด แล้วก็ มีขายในปัจจุบันเป็นไถรุ่นล่าสุดอะไรแบบนี้นะครับ ของระดับโลกเขาทำยังไงกัน เริ่มต้นด้วยยี่ห้อแรกนะครับ ไล่ตาม ที่จำได้แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับจำยี่ห้อไหนได้ก็จะพูดอันนั้นก่อนนะครับ ไม่ได้เรียงจากชื่อเสียงยอดขายอะไรทั้งนั้นแหละนะครับ ยี่ห้อแรกนะครับเลมเคนไถสีฟ้าของต่างประเทศนะครับ ดูลักษณะคานไถนะครับ จะเป็นงององอไปข้างหน้าก็มีหลายรุ่นนะครับ อันนี้คืออ้างอิงจากรุ่นล่าสุดที่เขาทำขาย คานลักษณะคานค่อนข้างอาจจะเล็กนะครับ เมื่อเทียบกับที่เราเคยเห็นเป็น คานของไถหัวหมูบ้านเรานะครับ ไถ รถไถนาเดินตามนะครับ มันจะค่อนข้างเล็กนะครับ อีกของจริงอาจจะใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับใบผานนะครับ มันดูแล้วเล็กนะครับอ่ะก็จะงองอตามรูปนะครับ งอไปข้างหน้า จะไม่โค้งนะครับ มันจะคล้ายๆอ่าหักศอกแล้วก็ตรงไป แต่ละมีลักษณะเป็นงองอนะครับ จุดยึดจะอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ จุดยึดค่อนข้างยาวนะครับ ที่ยึดกับโครงไถอ่ะจะไล่มานะครับ แต่งอนะครับ ยี่ห้อที่สอง อ่าไถสีแดงนะครับ เคิร์ฟแลนด์นะครับ ก็คานไถงอคล้ายๆกับของเลมเคนเลยนะครับอ่ะตรงงอแล้วก็ตรงขึ้นมา สู่โครงไถนะครับอ่ะเอียงทำมุมประมาณสัก สี่สิบห้า หรือเกิน หกสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็กะกะเอาแล้วกันนะครับ ผมคงไม่ได้ไปวัดนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกัน อ่ายี่ห้อที่สามคุณนะครับ เค ยู เอช เอ็น นะครับ อ่านคุณ ก็ยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะถูกหรือเปล่า ลักษณะคานไถนะครับ ก็คล้ายๆกันกับสองยี่ห้อแรกเลยนะครับ เหมือนจะก๊อปปี้มายังไงไม่รู้อ่ะแต่เขาคงออกแบบเป็นของใครของมันนั่นแหละนะครับ ความความยาวมุมงอคงไม่เท่ากันนะครับ แต่ลักษณะ คล้ายๆกันอ่ะยี่ห้อต่อไป Pottinger อ่ะก็คล้ายๆกันกับ สองสาม ยี่ห้อแรกนั่นแหละนะครับอ่ะแทบจะเหมือนกันแทบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะก็เห็นของไถรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับอ่ะก็จะขอยกตัวอย่างแค่ สามสี่ อันนี้ก็พอนะครับอ่ะยกตัวอย่างอีกก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเห็นภาพรวมแล้ว ทีนี้จะพาย้อนกลับไปดูตั้งแต่สมัยเขาใช้ม้าลากไถนะครับ ต่างประเทศเขาคงไม่มีควายลากไถนะครับ ก็เขาก็จะใช้ม้านะครับ ไถทีเป็นไร่อ่า สี่ร้อยห้าร้อยเมตรก็ลากไปนะครับแล้วก็ลากกลับ ก็คือเขาไม่ได้ทำนานะครับ งานไถของเขาก็จะยาวๆอะไรแบบนี้ อ่ามาดูคานไถนะครับที่ใช้กับไถม้าลากนะครับ จะมีลักษณะเป็นโค้งๆอ่าเป็นส่วนของวงกลมนะครับ โค้ง อาจจะเป็น เทคนิคในการผลิตของสมัยนั้นนะครับเอาใส่เตาเผานะครับ แล้วก็ดัดโค้งมันก็อาจจะดัดง่ายอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้เดา อ่ะแต่มันจะเป็นโค้งของส่วนโค้งของวงกลมอ่าต่อมาเป็นยุคเริ่มต้นของรถแทรกเตอร์ลากไถหัวหมูนะครับ อันนี้คือไปอ่านประวัติมา ก็คือเริ่มต้นด้วย เฟอร์กูสันนะครับ เฟอร์กูสันเนี่ยเป็นยี่ห้อของรถไถนะครับ ที่ออกแบบเป็นระบบต่อพ่วงสามจุดนะครับ แล้วก็ลากผานหัวหมูอ่ะเริ่มแรกนี่คือยอดฮิตมากเลยนะครับ ในต่างประเทศถ้าไปอ่านประวัติมา ก็จะมีลักษณะเป็นโค้งๆเหมือนกันนะครับ คานไถของเฟอร์กูสันเนี่ยโค้งคล้ายๆกับของม้าลากเลย น่าจะเอาแบบมาจากอันเดียวกันนะครับอ่าทีนี้นะครับ ถ้าไปค้นใน Google มันจะไม่เจอแค่นี้นะครับ มันจะเจอแบบ หายี่ห้อไม่เจอนะครับ ผมก็คงไม่ไปไล่หายี่ห้อมันทุกอันนะครับ ก็จะเอารูปมาให้ดูเลยแล้วกันว่ามันมีแบบไหนบ้างอ่านอกจากแบบโค้งแล้วนะครับ มันก็ยังมีแบบขาตรงก็คือคล้ายๆกับของผานจาน ก็คือ ดิ่งตรงขึ้นมาจากด้านหลังของผานนะครับ แล้วก็ตรงขึ้นไปยังโครงไถเลยนะเป็นแนวตรงนะครับ ไม่มีโค้งหรือโค้งเล็กน้อยก็เป็นโค้งของอุปกรณ์ค้ำยันนะครับ เป็นส่วนของเหล็กค้ำยัน แต่ว่า ลักษณะโครงผานจริงๆของมันเนี่ยก็คือตรงขึ้นไปนะก็จะมีหลายรุ่นนะครับนะที่ตั้งตรงนะของจีนอะไรแบบนี้นะครับนะดูรูปประกอบแล้วกันนะครับ มี มีหลายยี่ห้อมากนะครับ ของอินเดียอ่ะก็มีนะครับ ส่วนมากก็ตั้งตรง ที่ใช้ม้าลากสมัยก่อนก็มีนะครับ ที่ตั้งตรงเนี่ยอ่ะก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับ ที่ไปค้นเจอมา ก็จากข้อมูลที่มีนะครับ เราสามารถแบ่งประเภทของคานไถจำแนกจากที่มีทั้งหมดนี่แหละนะครับ ออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่คานไถโค้งอาจจะโค้งแบบส่วนโค้งของวงกลมหรืองอนะครับผมเรียกว่างอไปข้างหน้าก็แล้วกันนะ ส่วนแรกก็คืองอนะครับ กลุ่มแรกจะงอไปข้างหน้า กลุ่มที่สองก็คือคานไถจะตรงนะครับ ก็คือตรงจากข้างหลังใบผานขึ้นไปหาโครงไถเลยนะครับ โครงข้างบนก็จะมีอยู่สองกลุ่มนี้อ่ะอันนี้เอามาเล่าสู่ฟังนะครับ ว่ามันมีสองกลุ่มเท่าที่สังเกต หรือถ้าใครมีไปเจอที่นอกเหนือที่ผมพูดไปนี้นะครับ ก็อ่ะมาเม้นบอกก็ได้นะครับ เป็นข้อมูลเอามาแบ่งปันกัน แล้วสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าให้สังเกตอีกนะ นอกจากแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้ว สังเกตว่าคานไถที่งอจะค่อนข้างขนาดเล็กกว่าคานไถที่ตั้งตรงอ่ะสังเกตไหมครับอ่าอันนี้แหละนะครับ มันมันมีสาเหตุอยู่นะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคานไถที่ผมออกแบบให้มันงอไปข้างหน้าอ่ะผมดัดไม่สะดวกนะครับก็ตัดแล้วก็เชื่อมเอาแต่ให้มันงอไปข้างหน้า มันมีขนาดเล็กนะเดี๋ยวจะมาพูดคลิปต่อไปนะครับอ่าคลิปนี้ก็จะตัดสั้นๆ พามาดูเฉยๆว่าชาวบ้านเขาใช้คานไถแบบไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คืองอและก็ตรง อันที่งอจะค่อนข้างเล็กกว่าอันที่ตั้งตรงนะครับ แล้วก็คานไถของไถยี่ห้อดังๆ สมัยใหม่จะค่อนข้างเล็กแล้วก็งอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ